กล้าเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่สี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดาน ไว้ใช้งานสักคันนะคะ อยากได้รถที่ภายในกว้างขวาง ออปชั่นเพียบ ระบบความปลอดภัยสูง ที่สำคัญเป็นรถที่เครื่องยนต์ พันหกร้อย นะคะ แล้วก็เป็นรถที่ได้รับความยอดนิยมจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะแต่ใครที่กำลังมองหารถอดทนคนเยอะวิ่งได้นานอดทนนะคะ วิ่งต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าขับขี่ในเมืองบอกเลยว่าหรูหราดีไซน์เรียบหรูมากๆเลยนะคะ เป็นคันไหนเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นยกเจ้าตัวนี้มาเลยค่ะกับ Toyota Corolla Altis เครื่องยนต์ พันหกร้อย ของเรานะคะ จะเป็นตัว G ตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาขายถูกมากเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตากล้องนะคะ ขยับเข้ามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ได้สภาพรถที่สวยเกรด A รถสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถเราไม่มีปรับเปลี่ยนโครงสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์เรียบหรูหรูหราที่สำคัญสภาพนะคะยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่เกิดการเสียหายไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ สภาพยังสมบูรณ์แบบดีทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นดวงไฟนะคะ ลูกค้าออกไปนะคะ ยังใช้งานไปได้นานๆแน่นอนแผ่นโครมมงโครเมียมนะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยว นี่ด้านล่างกระจังหน้านะคะ สีดำสวยงามมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ ปรุงแต่งด้วยล้อแม็กอลลอยมาจาก Toyota เลยนะคะ สภาพบอกเลยว่ายังใหม่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่หักแต่อย่างใด มาพร้อมกับดอกยางนะคะ ใหม่ๆยางปีใหม่สภาพใหม่เลยนะคะ ลงปรุงแต่งมาให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ นี่ รายละเอียดรอบคันค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะอ่าเอาติดของเรานะคะ จะพาดด้วยโครเมียมมานะคะ ตลอดรอบรอบคันเลยนะคะ ดีไซน์ทรงหรูมากๆเลยนะคะ ใครขับขี่สักคนนะคะ โอเคนะคะสำหรับรายละเอียดรอบคันนะคะ แทบนะคะจะไม่มีรอยกระเด็นกระดอนของตัวก้อนหินมาเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บให้เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะทำความสะอาดนะคะ บิ้วภายในภายนอกนะคะ เช็ดถูทำความสะอาดให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะก่อนออกรถไปเราตรวจเช็คให้ สามสิบ รายการนะคะ รถเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตรวจสภาพขนส่งคือเราทำให้เสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็รับประกันเลยว่ารถของเราสวยดีมีคุณภาพแน่นอนนะคะ ตรงปกแน่นอน รถไม่ผ่านการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ที่สำคัญไม่เท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับด้านหลังของเรานะคะบั้นท้ายนะคะ ก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้นะคะ เราใส่ใจในรายละเอียดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้เราไม่มี เราคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ไม่มีรอยสนิมแน่นอนนะคะ ข้างหลังสภาพก็คือยังเอี่ยมมากนะคะยังใหม่นี่สัญลักษณ์ หนึ่งจุดหก จี นะคะไม่ได้ไม่ได้ขาดไปนะคะตัวอักษรยังอยู่ครบสภาพไฟนะคะยังทำงานได้ดีนะคะเป็นไฟลูกแก้วก็คือตกแต่งมาสวยดีไซน์หรูเลยนะคะสำหรับตัวอันติด นะคะ ให้ดูสภาพด้านหลังหน่อย นี่สำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะสภาพนะคะยังสะอาดสะอ้านยังใหม่นะคะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยมีดรอยปากกาไม่มีรอยอะไรเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้ก็คือกว้างขวางนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะแน่นอนนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านล่างหน่อย มีอะไรซ่อนอยู่นี่สำหรับด้านล่างนะคะก็มีในส่วนของล้ออะไหล่ล้อสเปรย์มาแบบนี้เลยนะคะเครื่องมือนะคะแม่ลงแม่แรงนี่ดูสภาพได้เลยว่ายังเดิมๆจากโรงงานนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คยังเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะสภาพก็คือว่าโอเคมากยังใหม่น้องเฟิร์นให้เลยนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ หัวนงหัวน็อตค่ะที่ฝากระโปรงหลัง ไม่มีรอยเปลี่ยนหันถอดนะคะยังสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าสังเกตเห็นได้เลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ดีนะคะไม่ขาดหลุดรุ่ยเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อภายในรถห้องผู้โดยสารแถวหลังกันบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าภายในกว้างขวางขนาดไหนนะคะดูตัวน้องเฟิร์นได้เลยนะคะเป็นคนที่จะรูปร่างอ้วนท้วมนะคะก็สามารถที่จะนั่งได้แบบเต็มสบายมากนะคะสามารถอัดกันได้ถึง สามถึงสี่ คนเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะแล้วก็สภาพรถของเรานะคะก็คือคัดสรรมาอย่างดีบิ้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยภายในเบาะจะเป็นสีเบจนะคะบอกเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนของปากกาหรือว่าน้ำหมึกแต่อย่างใดเลยนะคะเพดงเพดานก็สะอาดสะอ้านมากนะคะเราดูแลคัดสรรอย่างดีที่สำคัญระบบกระจกก็จะเป็นแบบออโต้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะมีที่เสียบสายชาร์จแบต ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะนะจ๊ะที่สำคัญทันสมัย แอร์แบ็ก นะคะก็คือว่าแน่นหนาความปลอดภัยสูงสำหรับอันติดของเรานะคะเป็นเครื่องยนต์ พันหก นะคะรับประกันเลยว่ารถของเราเครื่องแท้เครื่องเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะไม่มีรอยอ่าปลอมแปลงโครงสร้างตัวรถมาแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านหน้ารถกันบ้างค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะลองสตาร์ทรถให้ฟังกันเลยนะคะ นี่สำหรับตัวติดของเรานะคะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่นิ่งเงียบเดินเรียบแน่นอนที่สำคัญคันนี้ของเราเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะอ่าระบบปุ่มสตาร์ทนะคะก็จะเป็นแบบปุ่ม push start เลยนะคะกุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้เลยใช้งานง่ายสะดวกสบายต่อการขับขี่แน่นอนนะคะพกพาไปไหนก็คือว่าปังมากนะคะสำหรับคันนี้ตัวน้องเฟิร์นเองก็ยังใช้คันนี้อยู่นะคะเป็นสีขาวด้วยนะคะบอกเลยว่า อ่าขายเอง ซื้อเองนะคะ นักเลงพอนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ารถไม่ดีจริงนะคะ เซลล์ไม่ซื้อไปขับใช้เองแน่นอนนะคะ เราก็การันตีเลยนะคะ ว่าเซลล์ของเราทุกคนนะคะ ซื้อรถที่เสรีไทยซื้อรถที่ร้านเองทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ออปชั่นเลยนะคะ สำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ สภาพก็คือยังใช้งานได้เลยนะคะ โหมดต่างๆ มาปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นอ่าทั้งหมด สามก้านนะคะ ใช้งานง่ายโลโก้ไม่มีรอยสนิม คันนี้นะคะเลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันกิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่ายังใช้งานได้น้อยอยู่นะคะ ระบบเครื่องอ่าเสียงต่างๆนะคะ ยังปรับทำงานได้เสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากติดกล้องหน้ารถนะคะ หลังรถนะคะ สามารถตั้งได้เลยนะคะ เรามีระบบอ่ารับรองอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยนะคะ เช็คแอร์ให้ เช็ค สามสิบ รายการ เช็คไฟ เช็คต่างๆนะคะ เราเช็คให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์นะคะ นี่สภาพก็คือยังเดิมอยู่นะคะ ฐานเกียร์เดิมๆจากโรงงาน ภายในกว้างขวาง เบาะสีเบจนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งสีเบจสวยงาม สภาพเอี่ยมมากนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะคะสำหรับคันนี้ นี่ด้านบนก็จะมีกระจกนะคะ ไว้แต่งหน้านะคะไปทำงานสายไปเรียนสายนะคะ สามารถแต่งหน้าบนรถได้เลยสะดวกสบายมีกระจกได้ทั้งสองบานเลยกันทีเดียวนะคะ นี่ ไฟก็สะดวกสบายนะคะ เปิดได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะจ๊ะ กระจกมองหลังนี่ คันนี้นะคะใคร ได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากคุ้มค่าคุ้มราคาที่สำคัญเดือนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะลดกันให้เดิมนะคะคันนี้ขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกกับน้องเฟิร์นเดือนนี้นะคะ น้องเฟิร์นหั่นราคากันแบบจุกๆเลยนะคะ ขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถเดือนนี้นะคะ จองมาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ น้องเฟิร์นช่วยผ่อนไปเลย ห้า เดือน ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเลย สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีประวัติการผ่อนนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรแค่ปรึกษาพูดคุยสอบถามกับน้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์นพร้อมยินดีให้คำแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ น้องเฟิร์นไม่เกี่ยงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร แค่ติดต่อเข้ามาคุณลูกค้าได้รถกลับไปใช้งานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงค่ะพี่ตากล้องค่ะสำหรับห้องเครื่องของอัลติสคันนี้นะคะ สังเกตนะคะดูได้เลยว่าสะอาดสะอ้านมากนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนของตัวน้ำมันเครื่องคานหน้านะคะ ยังเดิมๆตรงสวยเงางามไม่มีรอยบุบเบี้ยวเลยนะคะ รับประกันไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่ จุด mark แต้มสีนะคะ ยังแต้มมาจากป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะคะ สังเกตเห็นได้เลยว่ายังเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวนงหัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ก็ไม่มีรอยเปลี่ยนถอดนะจ๊ะ ไม่มีรอยขับเคลื่อนของตัวน็อตแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพยังดีอยู่นะจ๊ะ อ่าให้ห้องเครื่องนี้เลยนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยเช่นกันนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ ไม่ขาดเลย แผ่นมอโกนะคะ ยังมีให้ครบนะคะ ไม่มีรอยแกะนะจ๊ะ สภาพ ฝากระโปรงเดิมๆเลย เม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยอ่าบุบเบี้ยว ไม่สูญหายไปไหนนะคะ เม็ดอาร์ตของเรายังเดิมๆแน่นอน รถเรา รับประกันว่าคัดสรรมาให้ทุกคันแน่นอนนะคะ มีการันตีจากผู้เชี่ยวชาญแน่นอนนะคะ รถเราสวยดีและมีคุณภาพนะคะ ตรงปกแน่นอน ไม่มีย้อมแมวมาอย่างแน่นอนนะคะ อยากจะออกรถมือสองสักคันนะคะ บอกเลยว่าให้คิดถึงน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ น้องเฟิร์นขายบริการแบบจริงใจนะคะ ให้ลูกค้าได้ใช้รถที่มีคุณภาพแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าน้องเฟิร์นก็อย่างที่บอกไปว่าซื้อเองใช้เองนักเลงพอนะคะ หากรถสวยไม่จริงนะคะ น้องเฟิร์นไม่กล้าออกรถไปใช้เองแน่นอน เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเจ้า Toyota Corolla Altis สีดำคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเดิม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท น้องเฟิร์นไม่ขายนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยนะคะ หากสนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 หรือว่า add ไลน์สุราษฎร์ตองเก้ามาได้เลย หรือว่าจะโทรหาน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยคนนี้นะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ สามารถ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ปรึกษาสอบถามพูดคุยเอกสารคุณลูกค้าได้รถกลับไปใช้งานแน่นอนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ